ครับสวัสดี เอฟ ซี ท่านผู้ชมทางบ้านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านเฮาพาโชค อ่าเข้ามาแล้วจะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามอ่าช่องบ้านเฮาพาโชคเด้อ เอามื้อนี้มาดงนาเพลิน ติดตามตัวเลขต่องวด ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมได้รับทราบกัน อาเจ้าน้อยเขาไปทาง อ่าแม่ตะเคียนญาสมร อ่าเพราะว่าจำเพิ่นมาแล้วเนาะเอาติดตามกันครับ เอาในช่วงนี้พอแกนจำก็มาแล้ว ครับก็ฟัง อ่าเบิ่งครับกันทางยาสมอนเด้อพี่น้อง
เออตัวตัวมามา เออเออเออ งวดนี้งวดนี้เถอะฝนตกแต่ปีใหม่ โอ้เสียร่ำมาด้วยกันทุกคนทุกคนเด้อความฝันก็ดีแล้วให้ ความฝันดีครับงวดนี้ เอามาเอามาเอาขันหามาขันแปดมา
ใช่แล้วที่ใช่แล้วครับ
ยังขันบ่
รอทาขันหา เดี๋ยวจะทูบ
รอจากขันเด้อพี่น้อง
แต่งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ ของ เลขของเซียนมัคคทายกเซียนแกนเนาะค่ะกับเขาเป็นบ่ค่ะ
ครับ ผมอะวิ่งให้วิ่งขันสองตัวคือวิ่งสองกับหา
ค่ะ
มันเข้าบนทั้งทั้งสองตัวเนาะ
ค่ะแมนค่ะ
เน้นสองกับห้า แล้วเน้นให้ตัวใดครับ งวดที่ผ่านมา
งวดที่ผ่านมาผมไหนเน้นหาเลย
เน้นหาเลย
ครับผมเน้นหา
ค่ะในมื้อนี้ เซียนแก
เอาบ่แม่นบ่แม่นเอามี สองบ่ ไม่ สอง
เอาขันหามาแม่ ออกมาเร็วเร็วเร็ว คือที่แจ้งซ่าเนี่ยขันหา
ค่ะมื้อนี้เซียนมัคคทายกจะเซียนแกนนะคะจะพาเฮ็ดหยังน้อค่ะ
พี่น้องแฟนช่องแน่นอนพารวยมาตามแนวทางพ่อแก่นนะคะงวดว่าหันเลขเพิ่นเข้าสามห้า เข้าตรงๆไม่ต้องกลับ แล้วเลขวิ่งเพิ่นเข้าทั้งสองตัวเลยเลขเพิ่นเด่นสองกับห้านี่วิ่งได้เลย งวดนี้ก็มาตามต่อเนาะค่ะ
แพงมากเลยเนาะพันห้าพันแปด
ก็พันห้าพันแปดเนาะพ่อเนาะ เอาเมื่อนี้คุณพ่อมกทายกพ่อแกนวัดดงนาเพลินเพิ่นจะพาทำพิธีขอโชคมันโชคลาภ กับย่าสมร ต้นตะเคียนเพิ่นให้โชคมาตลอดเนาะพ่อเนาะ
โอ้คนไหนโชคมาตลอด
งวดที่แล้วเด้อค่ะเลขเพิ่นเข้า
นี่มันแต่งช่วงของ
สามห้า
งามครับ
เด่นสองห้าวิ่งได้เลย เขาทั้งสองตัว
งวดวันที่สามสิบธันวาหกสี่
ผู้ใดชอบออกกำลังกาย
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ของพ่อแก่นนี่มันจะเป็น
แม่น้อยแม่น้อยไอ้สองห้านี่มันผ่านมาแล้วเด้อ
อันนี้บอกเพื่อนว่างวดที่แล้วจะ
เอองวดที่แล้วเนาะ
จะสรุปว่าเลขพ่อแก่นเขา
ผมวิ่งสองและวิ่งห้า
วิ่งได้เลยสองห้าแล้วก็วิ่งให้สามห้า มาตามตองวดวันที่สามสิบแล้วค่ะพ่อแก่น
เอาไปตั้งใดเด้อแม่จอยเด้อ แม่จอยเด้อ เดี๋ยวมาเบิ่ง โอ้ยแต่จะได้ ตามหาเขาขึ้นเล่า
จะได้แค่นะ
จะได้แท้เอาไม่ค่ะเอาไม่
บ่แม่นผู้ขายกับผู้จักอีหลีเด้อตัวใดมันสิออกเนาะเลือดไหล เลือด เป็นหยังคือไปเว้าถูกตัวที่มันตอบแท้เป็นหยังคือบ่ปล่อยให้ลูกให้หลานแหน่
มื้อนี้พ่อมกทายกมันบ่สิพาทำพิธีขอโชคขอหมาน แต่ว่าหมานนี่ดอกมันบอกวันที่สิบหกที่ผ่านมา
ครับครับครับ
เอามื้อนี้ให้สิหมานใหญ่
ขอให้มันใหญ่กว่าเก่าเด้อ
ปังปังตามตัวได้ยา
ครับครับขอให้ตกมันถึงสามตัวเด้อยาเด้อยาผมผมมีจิตใจแจ้งขวาง จิตใจอันงดงาม ผมมีความเลื่อมใสในศาสนาเพิ่นเพิ่นให้อยู่แล้วล่ะ สามตัวตรงๆ แล้วเพิ่นก็จะเฮ็ดไปสร้างคือกันเพิ่นก็อยากแล้วคือกัน
ใช่แล้ว
เฮ็ดมองหอยสุดระบ่ละพระอาจารย์
เฮ็ดดอก
เล่า
มาโลด
คนนั้นเล่าเล่าหลายเล่าอยู่ตัว
ใส่ไว้แต่แม่ว่าติบ่พอเด้บ่พอเด้
เปียกย่ามฝน
สิชวนปู่เฮ็ด
บ่เลยเพิ่นสิเฮ็ดเฮียนอยู่ เพิ่นสิได้เฮียนอยู่เพิ่นสิได้เฮียนอยู่งวดนี้แหละ
แม่จอยเขาเรียกว่าแม่นานเนาะค่ะจ้า ได้จ้า
โอ้ยแหนนท้อง
กินหยังมาล่ะ
กินข้าวปุ้นมึงแน่ท้องไข่อ่องป่องเลย ไปแต่แม่
กินข้าวบ่
ข้าวปุ้นนั่นอัน
ไปบ่ได้ดอกมันสิพลาดช็อตเด็ด
เอา
เอาก็เด็ดแกนแล้ว
มันสิบ่เห็นช็อตเด็ดน้ำพอแกน
ครับผมครับผม
เรามาแล้ว
เออ
มาแล้วกันหา ยินเสียงเจ็บตัวบ่ค่ะแม่นจ้านั่นน่ะส่งสีเหลืองอุ้ยๆอยู่
เจ๊ตูราคาได้นี่ตัวจริงเสียงจริง
โชคหมานบ่พุ่น
เนี่ยมันขึ้นกับมาเอาได้เด้อไฟเห็นบ่เนี่ยเรื่องอะไรนะผู้ดอกสปอร์ตไล่มันนี่นี่
คิดว่าสิมันอยู่
ใส่ปูโอ้ย
งามงามงามขึ้นมา
เจ๊กูมาทีนึงเหรอเนี่ย
มีสปอตไลท์แล้วมันบ่ครับเป็น
สามทุ่มกว่าพุ่นน่ะได้นี่ รถยางหัวอยู่บนโทรมาแม่งกูคือเล่นตนมึงแต่เพื่อน
เอองวดนี้เป็นงวดที่สี่
ยังไงล่ะ
จักเดียวเลยโทรหาจางตัวมันอยู่ไกลกันเนาะ
ที่บอกว่าอะไรจะ
งวดที่ห้าบ่ฮะ
ครับ
เออ งวดที่ห้าเนาะ
จ้างวดนี้
งวดที่ห้า
งวดนี้เป็นงวดที่ห้า
แม่น
เออเอางวดที่ห้าแล้วเนาะ งวดนี้ลูกหลานมาขอยาเด้อยาสมอน เออผู้รักษาดินแดนแห่งนี้มาหลายพันปีลูกหลานมาขอยาเด้อยาเด้อยาอย่าปิดอย่าบังลูกหลานเด้อ มีหยังเอามาเปิด เปิดอกเปิดใจ มีหยังเอามาปล่อยให้ลูกหลานในมื้อนี้วันนี้และเวลานี้ด้วยเด้อ ลูกหลานมาจุดธูปขอจากยาสาธุสาธุสาธุ
เป็นเลขามาว่าอยู่กับนางมันกัน คือน้อง
เออ นี่ ลูกหลานมาขอ โชคขอไส้จากงาเด้อ อิมินา สักกาเลนะ ทังพุทธังอภิปูชยามา อิมินา สักกาเลนะ ทังธัมมังอภิปูชยามา อิมินา สักกาเลนะ ทังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 หริตวานเมตังสเมตาปะทันตา อาวิกิตากิตาผลิตังพนันตุ สกเคกาเมจารุเปคิลิสิขลตเตจันตาลิเควิมาเน ทีเประเทจักขเมตลุวานาคานิเคหวตุมิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาสลตลวิสเมคันธปนาคา เตทันตาสันติยังมุนีละวจนังสาธเวสุนันตุ ธรรมสวนกโลยมทันตาธรรมสวนกโลยมทันตา ธรรมสวนกโลยมทันตา สาธุเด้อเทพบุตรเทวดาที่เรื่องบนสวรรค์ชั้นฟ้า ลูกหลานขอนิมนต์ลงมาให้เป็นสักขีพยานในตอนนี้ คือว่า ลูกหลานมานี่ ก็อยากจะมาขอโชคขอไส้จากย่าแม่สมร ย่าสมรผู้เพิ่นรักษาดินแดนแห่งนี้มาหลายพันปี ผู้เพิ่นรักสมรักษาอยู่นี่ผู้เพิ่นเบิ่งและดูแลอยู่นี่แล้วลูกหลาน ก็บ่รู้บ่ฮู้บ่เห็นจักคนเนาะที่มานี่เนาะล้วนแล้วที่อยากจะมีโชคมีชัยจากย่าสมร แล้ว ก็อยากจะขอโชคขอชัยจากย่า ย่าจะปิดจะบังลูกหลานเด้อ ในมื้อนี้วันนี้ เป็นฤกษ์งามยามดี และเวลาดีด้วยมื้อนี้ลูกหลานได้แต่งขันหามายกมือขอย่อมือไหว้จากย่า ย่ามันจะปิดจะบังลูกหลานย่ามือหนึ่งสอง มีหยัง ให้ย่าเปิดอกเปิดใจให้ลูกให้หลานเลยให้เห็นในมื้อนี้นำกัน แล้วอย่าปิดอย่าบังอย่าอำอึ้งหนึ่งสองเด้อลูกหลานบ่มัก อย่าเฮ็ดเป็นปัญหาเด้อแนวใดบ่ดีให้เอานี้ไกลๆให้เอา เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งน่ะให้ย่านำมาให้ลูกให้หลานเห็นในมื้อนี้และวันนี้เด้อ ลูกหลานมาขอจากย่ามื้อนี้ลูกหลานบ่ได้มาคบมาง่าเด้อ ลูกหลานมาขอโดยตรงแนวใดดีแนวใดงาม ลูกหลานได้แต่งขันหามาบอกกับย่าแล้วก็จุดธูปให้ย่า จุดธูปสิบเก้าดอก แต่งขันหา มายกมือขอยกมือไหว้จากย่า ย่าก็จะปิดอย่าบังลูกหลาน อย่าอำอึ้งหนึ่งสอง อย่าเฮ็ดเป็นปัญหาเด้อย่าเด้อ ท่านย่าพร้อมที่จะให้ลูกหลานหวังจะเฮ็ดจะสร้าง นี่งวดนี้เป็นงวดที่ห้าแล้วเนาะ งวดที่ห้าบ่ฮะ ถามก่อน
ที่ห้าแล้วจ้ะ งวดที่ห้าจ้ะ
เอองวดที่ห้าแล้วเด้อ เป็นเมื่อวันที่สามสิบธันวาคมสองห้าหกสี่ที่จะมาถึงนี้ วันที่สามสิบ ธันวาคมสองห้าหกสี่ ที่จะมาถึงนี่เด้อย่าเด้อย่าสมร หรือว่าย่าอมร กันเขามาร่วมกัน หรือปู่ พมมา ผู้เพิ่นศักดิ์สิทธิ์ผู้มีอิทธิฤทธิ์อันมากมาย ลูกหลานก็บ่ได้ คมได้ง่าทุกๆท่านเด้อย่าเด้อและปู่เด้อลูกหลานมาขอโดยตรงเด้อมามื้อนี้วันนี้ แล้วบัดนี้ ถ้าลูกหลานมาขอจังซี่แล้ว ย่าสิกล้าขัดขืนอยู่บ่ ย่าที่เป็นคนใจดำอยู่บ่จังได๋ก็เรียกตนลูกหลานเด้อ จงให้มีน้ำจิตน้ำใจมีความเมตตาสงสารอันดีงามมาให้ลูกให้หลานเด้อย่าเด้อ สิ่งใดบ่ดีคันมันบ่แม่นคันมันบ่ออก อย่านำมาตัวลูกตัวหลานเด้อย่าเด้อ คันใดบ่ดีคันใดบ่แม่นเลขตัวใดมันบ่ถูกบ่ต้อง ให้ย่าเดี๋ยวนี้คือเดี๋ยวนี้ลูกหลานขอนิมนต์เทวบุตรเทวดาเพิ่นลงมาแล้วเด้ ขอนิมนต์ให้เจ้าพ่อเจ้าภูมิผู้รักสิทธิ์ เพิ่นมาเบิ่งมาแย่งนำ เพิ่นผู้รักษาดินแดนแห่งนี้มาหลายพันปีเจ้าพ่อเจ้าภูมิก็ได้ เจ้าแม่นางธรณีผู้ค้ำน้ำให้กินผู้ค้ำดินให้อยู่ เทวบุตรเทวดาสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าแผ่นดิน ให้เพิ่นรักสมรักษาอยู่นี่แล้วเจ้าพ่อผู้มาผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้เพิ่นรักษาอยู่นี่มาหลายพันปีคือกัน ลูกหลานเอามาเป็นสักขีพยานนำกันให้เห็นนำกันให้รู้นำกัน ขั้นยาสมอนสิตัวลูกตัวหลานในครั้งนี้และเวลานี้ด้วย ก็บ่น่าตัวเด้อบ่น่าโกหก แล้วลูกหลานก็พร้อมที่จะเฮ็ดจะสร้างลูกหลานก็เฮ็ดจะสร้างขั้นยาจะเฮ็ดจะสร้างนำลูกนำหลาน ให้ยารีบไปเลย เพื่องวดวันที่สามสิบธันวาคมสองห้าหกสี่สิ้นปีนี้เด้อยาเด้อ แล้วเมื่อนี้ลูกหลานแต่งมือขอย่อมือไหวแต่งปัญหามาบอกกับยาแล้ว ให้ยารีบดุ้งไปเลยไปกองสลาก ไปน้ำขั้วเอาเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัวมาเด้อยาเด้อ แล้วสองตัวข้างล่างยาก็ไปขั้วมา ขั้วมาแล้วตีนเหยียบไว้ อย่าให้หนีไปใส่ อย่าให้ไปออกตัวอื่นเด้อยาเด้อ ขันยาไปดุ้งไปเอาแล้ว บ่มีผู้ใดกล้าขัดขืนยาดอกเด้อยาสมอนเด้อลูกหลานก็ได้นับถือหน้ามาเป็นประจำสิบวันซาหาบันลือก็นับถือว่ายาสมอนนี่แหละผู้คน ให้เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งข้างบนสามตัวและสองตัวข้างล่างแม่นยำที่สุดลูกหลานก็ได้นับถือหน้ามาเป็นประจำเนาะแล้วให้ยาขั้วเอาเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งอยู่ที่กองสลากมาแล้วให้ยาเหยียบไว้พร้อม อย่าให้หนีไปใส่ได้ยาเด้อ เอา นำมา นำมาเลยให้เจ้าพ่อพ่อมา เจ้าปู่พ่อมาแล้วก็ยาสมอนหรือยาอมอนหรือ ยาแก่นแก้วและก็เจ้าพ่อเจ้าพุ่มผู้ศักดิ์สิทธิ์แล้วเจ้าพ่อจุกอ่างอยู่นี่คือกันให้เพิ่นลิงแล่น้ำว่า ยาสมอนเอามานี่ เลขที่ยาสมอนขั้วมานี่ ต้นสมควรออกได้บ่ ในวันที่หนึ่งโอ้ในวันที่สามสิบเอา ในวันที่สามสิบ ปีนี้ ธันวาคมนี่วันที่สามสิบธันวาคมนี่ สองห้าหกสี่ ว่าเลขที่ยาสมอนนี่กว่ามานี่ สิสมควรออกได้บ่ ท่านบ่สมควรออกได้ ให้เจ้าพ่อเจ้าคุ้มผู้ศักดิ์สิทธิ์ ให้ยาเป็นแก้วและก็ให้ยาอมรและให้เจ้าพ่อพ่มมาเจ้าปู่พ่มมาผู้รักษาอยู่นี่คือกัน จงได้บอกว่าตัวนี้บ่สมควรออกได้ ให้เอาไปคืนเขา ให้เอาไปขึ้นเขาเด้อย่าสมอนเด้อจะมาตัวลูกตัวหลานเด้ออย่าปิดอย่าบังลูกหลานอย่าอำพึ่งหนึ่งสองเด้ออย่าให้ขึ้นอย่าให้ลง ลูกหลานมีเงินหน่อยก็ซื้อตามหน่อยเด้อ ลูกหลานมีเงินบ่ทุนบ่หลายเด้ลูกหลานตึกหนาแท้ๆเด้ขัดสิมาปิดมาบังลูกหลานอย่าแท้ๆเพราะว่าลูกหลานเงินหน่อยทุนหน่อยทรัพย์หน่อย อยากเฮ็ดอยากสร้างให้ญานี่เอามาตัวตรงๆเลย หลักร้อยให้อยู่หลักร้อยหลักสิบให้อยู่หลักสิบหลักหน่วยให้อยู่หลักหน่วยเด้อยาเด้อ เออเลขล่างสองตัวให้อยู่ตามเลขล่าง คันตัวใดบ่แม่นให้รีบเอาไปคืนกองสากเดี๋ยวนี้แล้วคันตัวใดมันแม่นนี่เออให้เจ้าพ่อเจ้าภูมิผู้เพิ่นศักดิ์สิทธิ์มีหูแก้วตาทิพย์หูแก้วตาใสส่องไปเห็นไกลส่องไปเห็นเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งว่ามันจะออกตัวใด งวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมสองห้าหกสี่นี่หากว่ามันสิแม่นตัวใดนั่น ให้เจ้าพ่อเจ้าภูมิเป็นหลักฐานเด้อ ลูกหลานนับถือเจ้าพ่อเจ้าภูมินำเด้อ ลูกหลานนับถือยาสมอนนำเด้อลูกหลานนี่นับถือยาอามอนนำเด้อ ลูกหลานก็นับถือปู่พรหมมา นำเด้ออย่าว่าลูกหลานบ่นับถือเด้อ นับถือลือหนามาเป็นประจำ สิบบันซาหาบันลือก็นับถือว่าปู่ ทั้งยาสมอนและยาอามอนและยาเกมแก้ว และ ปู่พรหมมาและเจ้าพ่อเจ้าภูมิและยาหรือเจ้าแม่นางธรณี ผู้ค้ำน้ำให้กินผู้ค้ำดินให้อยู่และเทวบุตรเทวดาที่หวานขอนิมนต์ลงมาในขณะนี้ในเวลานี้ด้วยขอให้เป็นสักขีพยานนำกัน ขั้นตัวใดสิแมนจงมาเขียนใส่กระดานเด้อ ให้จับมือ ทุกท่าน ที่ญาสมรอามานี่ ขอจงให้ปูหรือเจ้าพ่อเจ้าภูมิ ขอจงให้จับมือเพิ่นเขียน ให้เพิ่นเขียนตัวงามเด่นๆเห็นชัด ที่กระดานเด้อลูกหลานสิบ่ปะแป้งใส่ดอกเพราะว่าย่าเพิ่นว่าเพิ่นเจ็บคิงเพิ่นปวดแขนเพิ่นเพิ่นบ่อยากให้ไปเตาะ แตะต้องตัวเพิ่นเพิ่นบอกว่ามันเจ็บตัวออกร้อนตัว ลูกหลานก็เลยสิเบิ่งตามด้วย อัจฉริยภาพเนาะ แล้วตามอัจฉริยศัยผู้บุคคลที่มาเพิ่นมาเพิ่นอยากจะเห็นมาตัวใดย่าให้เห็นเป็นตัวเดียวกันเด้อ เจ้าพ่อเจ้าภูมิให้เห็นเป็นตัวเดียวกันอย่าปิดอย่าบังอย่ามือหนึ่งสองอย่าขึ้นอย่าลงอย่ากลับไปกลับมาลูกหลาน ต้องการคือตัวตรงๆสามตัวตรงๆหลักร้อยก็ให้อยู่หลักร้อยหลักสิบอยู่หลักสิบหลักหน่วยอยู่หลักหน่วยเริ่มยาเด้อคำบอกไทยหนูยารู้จักบ่ อืมยาต้องเข้าใจเด้อ ลูกหลานบอก ไปเนี่ยเป็นบางครั้งเนาะเนี่ยแล้วก็เลขล่างสองตัวเด้อยาเด้ออ่าจงแนะนำไปเขียนใส่กระดานให้ลูกหลานเห็นได้ณบัดนี้สาธุ
สา
สาธุ
ธุ
อนุโมทามิ
ที่ผ่านมาหนูมาห้าเป็นสามห้าอ่าอ่าสามห้าบอกก่อนหมู่
บอกว่าเอ้าที่ห้าเห็นตัวเดียว พ่อแกนเพิ่นพ่อ
ฟังพ่อแกนก่อน ผู้เพิ่นขอก่อนเพิ่นได้ตัวใด
อืมเด้อเด้อยาเด้อให้ลูกหลานดีเออให้ลูกหลานดีให้เป็นเห็นเป็นตัวนี้เด้อลูกหลานเห็นแล้ว ลูกหลานเห็นเด้อคันบ่ปิดบ่บังลูกหลานก็คือตามลูกหลานเห็นเด้อยาเด้ออ้าว
ตัวใหญ่ๆแล้วพ่อ
ใหญ่เลย
ตัวใหญ่ๆให้นะจ้า
สี่ห้าเก้าค่ะ
เออ
ห้าแปด
สี่ห้าเก้ากับห้าแปด
สี่หาเก้ากับหาแปดครับพี่น้อง
สามตัวตรง
ครับครับครับตามที่ผมเห็นเด้อนี่เด้อ ที่เห็นตัวไหนก็
เออนี่ล่ะนี่ล่ะ
เออ
ห้าเก้ากับห้าแปด
ครับผม
ห้าเก้ากับห้าแปดค่ะ วันที่สามสิบถึงนี้
เดี๋ยวค่อยเบิ่งตัวเลขกันนะครับ
สี่ห้าเก้ากับห้าแปดเต็ม สี่ห้าเก้ากับห้าแปดค่ะ
เขียนตัวหน่อยโพดเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพูดกันนะกันเนาะ
ค่ะเอาตัวใหญ่
เอาตัวใหญ่พอตัวใหญ่
ใกล้โจนคุณแม่
โอ้โอ้ครับครับ
ทายก
เอาตัว
ครับพอแกนเป็นเฮ็ดว่าหั่นเนาะ ครับก็ได้เลขตัวนี้พี่น้อง เป็นสี่ห้าเก้าล่างห้าแปดเด้อ สี่ห้าเก้าล่างห้าแปด
ๆก็แกงก็แกง
อ่าอันนี้พี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องเบิ่งกันไว้ แม่ตะเคียน งวดที่หาไม่เคยพลาด
ที่เก้าอยู่กราบไม้ด้านซ้ายมือเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งคักๆนะครับ ต้องแอดเดี๋ยวอยากจะเยี่ยมน้ำกันสี่เก้าตัวบางใหญ่มันเกินนะครับ
อ่าพี่น้องเด้อ
ตัดเลน
เดียวกันนั่นล่ะตัด
เอาเบิ่งเอาเด้อตัวใดก็เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้
ตัวเดียวกันนั่นล่ะ
อันเพิ่นก็มาคืนเฮาคือเก่า
อ๋อมีเลขหน้าเลขกลางผมพี่น้องเอ้ย เต็มอยู่ เอาเบิ่งหลายตัว เบิ่งมักตัวใดเบิ่งเอาเด้อ
เดี๋ยวนี้กระดาษกำลังสิบินนะครับ บินง่าย
สี่ห้าเก้า
อืม
บินไปเรื่อย
บินง่ายมองว่ามัน
อืม
บาง
ห้าแปดสรุปสรุประบอนเป็นเป็นกระดาษ
เอาตามที่พ่อแก่นนะครับสี่ห้าเก้าก็ได้เด้อนะครับ
ๆมองมองเออมองไป
ตัวเดียวกันนี่ละ
เออ
สี่ห้า
เห็นบ่น่ะ
เห็นอยู่เห็นอยู่ที่เก่านั่น
นั่นละ เอาอีแม่เจ้าผู้โจผู้งามผู้ขาวสูงขาวยาวอาดลาดเขียนไม่เบิ่งกันน่ะแม่เอ้ย ผู้งามแต่สูงขาวยาวอาดลาด
อ๋อชัดเจนบ่เลขตัวนี้
หาตัวอยุดท้ายเลขเลขเก่าเห็นบ่น่ะ
เบิ่งกล้องแม่รัดกันนะ
นี่ครับมาเบิ่งกล้องนี่ชัดเจนเลย
เอ้ากระดาษล่มพัดอีกแล้ว
อืม อ่าเด้อพี่น้องอ่าท่านผู้ชมครับ อ่าเลขแม่ตะเคียนยาสมอน อ่าบนนี่เพิ่นให้มาสี่หาเก้าล่างให้มาหาแปด อ่าแดงยิ่งคืนซึ่งสัตว์พร้อม อ่านี่ชัดเจนพร้อม อ่าเอาจังไดเบิ่งแล้วก็ให้พี่น้องแคปหน้าจอเบิ่งกันเอาเด้อ
เอาพี่น้องเห็นคักหลับไปครับ